สวัสดีครับผมอนุจากโอติกครับนะเพิ่มฟังก์ชันนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนค่า IP นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนค่า IP เองได้นะครับ นะครับตัวอย่างเนาะตอนนี้นะครับผมเพิ่มฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือในส่วนของตัวการตั้งค่าเครือข่ายนะครับ ก็คือบางครั้งเองเราต้องการแน่นอนแหละนะครับ เราเวลาเรา set up ระบบนะครับ เราก็ต้องการอยากจะเปลี่ยนค่า IP ต่างๆ เป็นของเราเองนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ โดยที่มาที่ IP ในส่วนของการตั้งค่าเครือข่ายแบบนี้นะครับ เราอยากเปลี่ยน IP เป็นเบอร์อะไรนะครับนะอยากเป็น DHCP ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นตัว static IP แบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวระบบเองก็จะหา interface มาให้เลยอัตโนมัตินะครับในตัวอย่างตอนนี้เนาะเราเป็นเบอร์ 40 อยู่นะครับเห็นแล้วเราเบอร์ 40 เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผม ping นะครับ ผม ping 39 ไว้ ฝั่งนี้เป็น 40 นะครับ มัน 39 40 นะครับ ประมาณนี้เนาะทีนี้ผมลองเปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็น 39 เหมือนเดิมนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น 39 แบบนี้นะครับ Gateway Subnet Mask นะครับ ก็ตามที่เราต้องการได้เลย จากนั้นกดบันทึกนะครับปึ๊กนะครับ ระบบก็ทำการเปลี่ยนนะครับ มันก็จะ delay นับถอยหลังประมาณสัก 120 วินาทีมาผมสั่ง delay ไว้ 120 จริงๆมันไม่ถึงหรอกแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วนะครับเรามาดูนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ 39 กลับมาออนไลน์แล้วนะครับ ตัว 40 เป็น time out เนาะ นะครับ 39 ก็กลับมาออนไลน์ นะครับ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งค่า IP ก็จะถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เลย เป็นถาวรนะครับ เห็นเป็นถาวรนะครับ อันนี้ก็รอนะครับ ผม delay ไว้ประมาณสัก 120 วินาทีนะครับ พอ 120 วินาทีเดี๋ยวมันก็จะ refresh หน้านี้อัตโนมัตินะครับ ก็จะเปลี่ยน IP ใหม่กำลังจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ 39 นะครับ 17230 10039 นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมา เนี่ยครับ เราจะเชื่อมต่อกับตัว Radius ของเรานะครับ ซึ่ง Radius ผมทำการ เชื่อมต่อไว้อยู่แล้วนะครับ ที่ 39 เนาะผมเปลี่ยน IP กลับมาเป็นเบอร์ นี้ก็รอสักครู่หนึ่ง นะครับ พอถึง 2 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาทำการ refresh ตัวเขาเองเลยนะครับ ผมปรับ process ให้มันเป็น background process แทนนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยนะครับพอเราเปลี่ยนปุ๊บ IP มันค้างเลยนะครับ หน้าจอมันค้างก็ต้อง re browser ใหม่อะไรเงี้ยนะครับไป IP ใหม่ อันนี้ก็คือสั่งให้มันเป็น background process นะครับ หน้าจอจะได้ไม่ค้างแล้วก็วน loop เช็คเอานะครับ แล้วก็ให้ตัวระบบมัน refresh เอานะครับ ง่ายดี นะครับ user เองก็จะแบบเป็น user friendly นะครับ เป็นมิตรกับ ทางผู้ใช้เองนะจะได้ไม่งงหน้าจอค้างไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็ปล่อยให้มันเป็น background process นะครับดำเนินการไปให้เรียบร้อยนะครับ นะครับเดี๋ยวมันก็จะทำการ refresh ตัวเขาเองนะครับ แบบง่ายๆนะอันนี้เป็นแบบง่ายๆนะครับ refresh ปุ๊บนะครับก็ refresh ระบบก็จะจำนะครับระบบก็จะจำด้วยนะครับว่า IP เป็นเบอร์อะไรนะครับ อันนี้ประวัติต่างๆนะครับก็สามารถดูประวัติอ่ะนี่เครื่องนี้ออนไลน์มาอย่างเงี้ยนะครับ ก็กรพินนะอ่ะเดี๋ยวผมลอง ล็อกอินดูนะครับอ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้ โอเคผมลองล็อกอินนะ ครับ ล็อกอินด้วยตัวนี้นะครับผมใช้ตัว iPad นะครับ เครื่องไหนล็อกอินอยู่เนี่ย กรพิน อยู่เครื่องนี้นะ นะครับเดี๋ยวลองล็อกอินดูนะครับ โอเคปึ๊บผมล็อกอินแล้วนี้ ซึ่ง อันนี้ แสดงว่าอยู่ที่ iPad นะครับ ใช่ โอเคผมลองล็อกอินด้วยอำนวยเนาะ อำนวยน่าจะล็อกอินไม่ได้แล้วนะครับ หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูสิน่าจะหมดอายุแล้วนะ ได้อยู่ไม่หมดอายุ นะครับอำนวยก็มาแล้วนะครับ ก็ดูประวัติได้ด้วยนะครับดูประวัติได้นะครับว่า อำนวยเนี่ยใช้มากี่ครั้งแล้วนะครับ Account นี้นะครับเราสามารถจะคลิกดูประวัตินี้ได้ก็จะบอกมาตั้งแต่แรกเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่แรกนะครับ ว่าอำนวยใช้มากี่ครั้งนะครับล็อกอินกี่ครั้ง นะครับ แต่ละครั้ง IP เบอร์อะไรอะไรเงี้ยนะครับใช้ bandwidth ไปประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถมาดูจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ยอย่างกรพินเองนะครับเนี่ยล็อกอินกี่ครั้งเราก็ดูได้นะครับ หรือเราจะเอามาดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับตรวจสอบความเคลื่อนไหวนะครับส่วนหานะครับ อำนวยล็อกอินไปกี่ครั้งนี่ครับเราก็สามารถที่จะหาแบบนี้ได้ นะครับ สร้างโปรไฟล์นะครับเราก็สามารถรองรับในส่วนของตัว WPA Enterprise นะครับ EAP นะครับก็สามารถที่จะ create สร้างต่างๆพวกนี้ได้นะครับก็จะบอกเนี่ยนะว่าอันนี้เป็น VLAN number อะไรนะครับกรณีทำ EAP อะไรพวกนี้เนาะประมาณนี้ ก็สร้าง Account ก็สามารถสร้างในลักษณะนี้ได้จะสร้างแพ็กเกจไหนนะครับ แพ็กเกจ VIP นะครับสร้างสัก5 Account นะครับ มีคำว่า 999 นำหน้านะครับ 999 นำหน้าสมมตินะครับ สร้าง prefix ได้นะครับ ปึ้งนะครับก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เลือกโค้ดนะครับ ต้องการปริ้นออกมาเป็น voucher นะครับ ก็สามารถสั่งปริ้นออกมาเป็น voucher ในลักษณะนี้ได้ นะครับ ประมาณนี้นะอันนี้ที่เพิ่มเข้ามาเนาะ สั่ง voucher ต่างๆนะครับ อันนี้ก็รองรับในส่วนของตัวพวกการ์ดนะครับกรณีที่แบบเราใช้กับพวก API นะครับ มีในส่วนของตัว API ด้วยนะครับ ก็สามารถที่เอา API ไปเชื่อมได้นะครับ สามารถ โยนค่าเข้าไปนะครับ JSON เข้าไปนะครับ ว่าจะมีการเช็คการ์ดไหมหรือไม่มีเช็คการ์ดนะครับ กรณีที่แบบเอาไปใช้บางที่ไม่ต้องเช็คการ์ดติดเราใช้ได้เลย ก็อย่างนี้นะครับเป็นเช็คการ์ดแต่ถ้าเราไม่เช็คการ์ดแล้วก็ใส่เป็น false ไปแค่นั้นเอง นะครับ มี option ให้เลือกนะครับ สามารถกำหนดเป็น option ได้นะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผม เดี๋ยวผมต้องทำ trial mode นะครับ ประมาณนี้แหละ อัปเดตครับ